ครับก็สวัสดีครับ ช่องเขยสกลนะครับ วันนี้ก็จะมา เสนอวิธีการทำลูกดอก หนังสติ๊กยิงปลาครับ จาก ดอกสว่านเจาะปูนนะครับทำแค่ ภายในห้านาทีครับผมไม่ถึงห้านาทีต่อ ต่อหนึ่งลูกนะครับผม ต่อหนึ่งลูกนะครับ เคล็ดลับง่ายๆก็มีนิดเดียวครับผม ตอนแรกเราต้องเตรียมตัวนี้ก่อนครับ เตรียมดอกสว่านมาก่อนครับผม นี่ผมใช้ ใช้เบอร์ห้านะครับผม อ๋อกล้องใช้เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้ามิลห้ามิลนะครับผม ยาว ร้อยหกสิบมิลคือสิบหกเซนนั่นแหละครับ ครับ ตอนแรกพอได้อย่างนี้มาแล้วนะครับ ได้ตัวนี้มา ใส่สว่านเลยครับผม ตรงเนี้ย ใส่สว่าน แล้วก็ เปิดสว่านหมุนแล้วก็เอาหินเจียครับ เอาหินเจียใบหนาอันอันนี้ใบตัดเอามาทำเป็นตัวอย่างให้ดูเถอะครับ เจียให้มัน slope ครับ slope slope ดึงหินเจียมาอย่างนี้นะครับให้มันเป็นเหมือนรูปหัวปีนะครับผม รูปตอร์ปิโดนะครับ อยากได้ทรงไหนก็ทำเอาครับ แล้วมันจะออกมาเนียนมากครับผม พอ เสร็จแล้ว พอเจีย slope เสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ เนี่ยครับ รูปแบบนี้เลยนะครับ พอเจีย slope เสร็จแล้วครับ มันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ แล้วขั้นตอนต่อไป เราใช้ตัวนี้ครับ ใช้ตัวนี้ชักล่องครับชักล่องเกี่ยวเชือกครับผม ใช้ใบตัด ใช้ใบตัดสแตนเลสครับ หรือใบเจียบางก็ได้ครับผม หรือใบเจียบางก็ได้นะครับ เจียเข้าไปนะครับ ชักล่องไปครับผม น่าจะทันนะครับชักล่องลงไป อยากได้ร่องกว้างแค่ไหนก็ก็แต่งเอานะครับผม ก็แต่งเอา นี่ครับ ก็ออกมาประมาณนี้ครับ ครับอันนี้เสร็จเสร็จแล้วครับผม อันนี้เสร็จแล้ว สำหรับยิงน้ำลึกนะครับ ตัวนี้จะลองดูครับไม่ไม่มีเงี้ยงนิดๆครับ จะลองดูก่อนครับ ตัวนี้เป็น งัดวัง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมลองลองดูครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ ลองไปทำกันดูนะครับผม ทวนอีกรอบครับ หาดอกสว่าน เจาะปูนครับผม ห้ามิลครับผมห้าคูณร้อยหกสิบ พอได้สว่านแล้วปุ๊บก็ เอาเข้าเข้าหินเจียนะครับผมเข้าหินเจียเปิดเปิดให้มันหมุนครับแล้วก็เอาหินเจียมา มาเจีย slope ซ้าย slope ขวา slope ซ้าย slope ขวาครับพอเจียเสร็จปุ๊บเท่าที่เราต้องการครับผมมันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ เจีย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 ปุ๊บเป็นรูปแบบนี้เสร็จปุ๊บ ชักล่องครับคนนี้ชักล่องเกี่ยวเชือก นี่ครับ ชักล่องเกี่ยวเชือก เดี๋ยวจะมีคลิปตามหลังครับผม คลิปนั้นไม่ไม่มีเสียงอธิบายนะครับเพราะว่ามันอยู่โรงงานเสียงดังครับผม ทำแค่ให้เห็นเฉยๆครับผม แบบฉบับเต็มนะครับ พอเสร็จแล้วก็ ชักล่องเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นตัวนี้ครับ ออกมาเป็นตัวนี้เลยนะครับ จะเอาเงี้ยงสั้นหรือเงี้ยงยาว แล้วแต่ครับ ตัวนี้ผมชุบดูแล้วครับ หัวสั้นหัวยาวแล้วแต่เราครับผม ตัวนี้ ผมชุบได้ที่เสร็จปุ๊บ พอเย็นแล้วก็ผมก็เอาไปคลายความร้อนครับผมไม่มี ไม่มีไอ้นี่นะครับไม่มีเตาอบไม่มีตู้อบไมโครเวฟผมก็ใช้แก๊สนั่นแหละครับ คืนความร้อน โดยการเผาให้ ไม่ถึงกับแดงครับผมไม่ไม่ไม่แดงครับเผาแค่ร้อน ถือว่าคลายตัวครับผมคลายตัวนั้นก็เป็น แข็งบวกเหนียวครับผมอันนี้เอาแข็งอย่างเดียวครับ เอาแข็งอย่างเดียวไม่ไม่ต้องคลายนะครับ ประมาณนี้ครับอันนี้เป็น สูตรของเขยสกลนะครับผม สไตล์เขยสกลนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวต่อด้วยคลิปเลยนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปให้ให้ชมครับ ทำภายใน หนึ่งลูกแค่ห้านาทีเท่านั้นครับไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำไปนะครับผมเอาไปลองทำกันดูครับผม โอเคครับเดี๋ยว